โดเรมอนตอนความทรงจำของคุณย่า คุณย่าครับ คุณย่าครับ อะไรเหรอจ๊ะโนบิจัง คุณย่าครับ อะไรจ๊ะ คุณย่าครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ โนบิตะ โนบิตะ มาช่วยแม่ทำความสะอาดหน่อยสิ ครับ คิดถึงตอนนั้นจังเลย หายไปไหนตั้งนานแน่ ตุ๊กตาสกปรกสกปรกนั่นมันอะไรนะ สกปรกอะไรกันนะหมีน้อยตัวนี้นะเป็นของชอบของฉันตั้งแต่ยังเล็กเลยนะ เร็วๆเข้า ช่วยๆกันหน่อยนะ ครับ มีรอยบาดเต็มไปหมดเลย คุณย่าช่วยซ่อมให้ตุ๊กตาให้นะ มีคุณย่าด้วยเหรอ มีนะ แต่พอฉันขึ้นอนุบาลแล้ว คุณย่าก็จากไป งั้นเหรอ โอ้ เดี๋ยวสิ อยู่ไหนวะ นี่ไง ดูสิ ดูสิ นี่คุณย่าของฉันเอง ถ้าให้เดานะ เด็กที่กำลังโดนอุ้มอยู่คือนายสินะ โนบิตะคุง น่ารักจังเลย คุณย่าของนายเหมือนจะเป็นคนใจดีนะ ใช่ไหมล่ะ คุณย่าน่ารักนะเอ็นดูฉันมากเลยล่ะ นี่นี่ว่าจะโนบิตะอ่อนแอจังเลย อ่อนแอจังจังขี้แยจังเลย นี่นี่วะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว ได้เวลานอนแล้ว นอนเถอะนะเจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย เป็นเด็กดีนะ ไปนอนเสียเถิดนะ เจ้าหนูน้อย หายไปที่ไหนกันนะ มีตรงนี้มีกระดุมด้วย เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ เป็นอะไรหรอ ผมขอโทษครับคุณย่า ไม่ต้องร้องนะ ฉันจะต้องไปขอโทษคุณย่า อยากจะเห็นคุณย่าอีกสักครั้งจัง แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ โดราเอมอน ฉันอยากจะเห็นอีก ฉันจะไปขอโทษคุณย่า ขอโทษเหรอ นายทำอะไรให้คุณย่าแล้วถึงไปขอโทษนะ จริงสิ แค่ใช้ time machine ไปดูก็ได้ ไปกันเถอะ ไม่ดูจะดีกว่านะ ทำไมล่ะ ตอนนี้นายโตขึ้นแล้วเยอะเลยนะ เธออาจจะตกใจที่ว่ามีเด็กที่ไหนไม่รู้เข้ามาขอโทษนะ
そんなことない。
ไม่จริงหรอก ฉันรู้ว่าคุณย่าจะต้องเข้าใจแน่ๆฉันบอก และจะอธิบายยังไงกับ time machine ล่ะ
びっくりしてひっくり
เขาจะต้องตกใจแน่ๆที่นายโผล่มา รู้แล้วนะ แต่ฉันนะ ฉันอยากจะไปบอกอะไรให้คุณย่า
わがまま
อยากจะไปขอโทษที่พูดอะไรเห็นแก่ตัวไป
気持ちは
ฉันเข้าใจนะว่ารู้สึกยังไง แต่ทำแบบนี้มันก็
わかってるよ。
เข้าใจแล้วอาน่าแต่ยังมีหนทางนะ ในตอนนี้ก็ต้อง
少しだけ
สักนิดนึง นิดนึงนะ สักนิด
こっそり顔を
ขอแค่ให้ได้ดูก็พอใจแล้ว
どっかの
แบบนี้คงจะได้ใช่ไหมล่ะ เนื้อ ก็ได้
行こうよ。
งั้นไปกันเลย แต่ว่าเร็วๆเข้า รีบไปเถอะ ไปตอนที่ฉันยังอายุ3 ขวบ เด็กเห็นทางออกแล้ว สนามหญ้า นี่น่าคิดถึงจัง ว้าว บ่อทรายนี่นา รถ3 ล้อด้วย แล้วก็ต้นลูกพลับที่เพิ่งตัดเมื่อปีที่แล้ว บ้านก็ยังใหม่อยู่เลย เดี๋ยวจะมีคนมาเห็นนะ
まずいよ。早くおばあ
รีบๆไปหาคุณย่าได้แล้ว จริงด้วย เข้าไปทางประตูหลังเงียบๆนะ ตอนนี้แหละ
なんだか
ยังกลับเป็นขโมยแน่ ก็มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวแหละ
おばあちゃんの
นี่ห้องของคุณย่านี่นา
いいかい、
พร้อมหรือยัง ฉันจะเข้าไปก่อนนะ เป็นอะไรหรอ
誰もいないよ。
ไม่มีใครอยู่เลย
いつもこの部屋にいたの？
ปกติเธอก็อยู่ในห้องประจำนี่
じゃあきっと廊下だ。
อาจจะอยู่ในห้องรับแขกก็ได้
うん。
ไม่อยู่
え？なんで？
ทำไมล่ะ
2 階かな？
หรือว่าอยู่ข้างบน แม่คะ พวกเราไม่ได้มาทำอะไรร้ายแรงนะครับ พวกเธอสองคนเป็นใครนะ
ママはやっ
แม่ยังสาวอยู่เลย อ๋อ แหม งั้นหรอจ๊ะ แต่อีกไม่นานก็จะมีรอยตีนกาเพิ่มเข้ามาแล้วล่ะ พูดอะไรของเธอ แอบเข้ามาในบ้านของคนอื่นได้ยังไงกัน
まったくなんだよ。
เป็นอะไรของเขานะ
ちょっと腰が増える。
ก็จริงนี่นะเดี๋ยวก็มีรอยตีนกาเพิ่มมาเองแหละ คิดว่าเป็นใครก็โกรธทั้งนั้นแหละ
僕だってことも
เขาไม่รู้หรอกหรอว่าเป็นฉันนะ จะไปรู้ได้ยังไงเล่า ยังไงก็ตามถ้ายังหาคุณย่าไม่เจอก็ต้องกลับแล้วนะ
もう帰ろう。
กลับกันเถอะ
どっかに出
เธออาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้นะ แต่เพิ่งมาเองนี่นาอย่าเพิ่งรีบกลับเลยนะ
ちょっ
นะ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 
どうした？
เป็นอะไรหรอ หรือว่านั้นจะลิวุฒ
頭の良さ
เด็กที่หน้าตาฉลาดแถมยังร่าเริงอีก
ならぬ
แล้วก็น่ารักด้วย อย่าบอกนะว่านั้นเป็นฉันตอน3 ขวบ เด็กโนบิตะนี่วุฒแล้ว เห็นไหม เห็นไหม น่ารักเหมือนที่ฉันบอกเลยไหมล่ะ แต่พอโตขึ้นแล้วขี้แยชะมัด
そう、今はに。
ใช่แล้วใช่แล้วขี้แย
どうしたんだ？
เกิดอะไรขึ้นนะ โนบิตะขี้แยจริงๆด้วย ขอฉันเลียบ้างสิ
ジャイアン。
ใจแอนซึเนโอะอร่อยมากมาก ขอชิมบ้างสิ นี่
お前
ทั้งของคน บังอาจมาแกล้งฉันได้ยังไง
何こいつ。
ใครกันนะ หน้าตาโง่จัง โง่จริงด้วย เหมือนโนบิตะ หยุดนะ ไม่ได้นะ อย่าใช้กำลังกับเด็กตัวเล็กๆสิ แต่พวกเขาเรียกฉันว่า ค่ะ
おばあちゃん。
คุณย่านี่ โนบิตะคุง รอฉันด้วยสิ คุณยายไม่น่ารักเธอยังมีชีวิตยังเดินได้ด้วย
おばあちゃん。
คุณย่าครับกลับมาแล้วหรอครับ
はいはい。
จ้าจ้ามาแล้วจ้า
おばあちゃん。
คุณย่าครับรีบๆซ่อมสิครับ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
え？
ย่าไปดูมาทั่วเมืองแล้ว แต่ไม่มีที่ไหนตาขอตุ๊กตาแบบนี้เลย
どこにも売ってないんだよ。
ไม่ยอมไม่ยอมคุณย่าสัญญาว่าจะซ่อมมันนี่นะ
ごめんよ。
ขอโทษด้วยนะ โนบิจัง เกลียดคุณย่าที่สุดเลยไปให้พ้นนะ โนบิจังคุณย่าโกหก
はいはい。
จ้าจ้า ดูอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะ บอกว่าไม่ได้นะ นี่โนบิตะ อย่าทำอะไรอย่างใครกับคุณย่าสินายรู้หรือเปล่าว่าพูดแบบนั้นนะมันทำร้ายจิตใจกันเกินไป ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจโอ้ไม่ร้องนะ นี่ทั้งสองคน
อัดเพลงอยู่นี่
แม่คะแม่จ๋า โอ้น่าสงสารจัง พวกเธอมาแก้อะไรกับโนบิตะฮึ นั่นก็
これには
จริงๆแล้ว มันมีเหตุผลนะครับ เหตุผลอะไรกันจริงๆแล้วผมนะคือโนบิตะนะ ผมมาที่นี่ด้วย time machine เข้าใจเลย
こと言ってんの。
พวกเราไม่เห็นเข้าใจมาเถอะโนบิจังรีบๆเข้าบ้านกันเถอะนะ คือ
ママ。
แม่ครับเห็นไหมบอกแล้วเธอไม่เข้าใจที่เราพูดหรอก นายเห็นคุณย่าแล้วยังไม่พอใจอีกหรือไง
帰ろ
กลับบ้านกันเถอะ
う。のび太くん。
โนบิตะคุงราคาสิถ้าเขาจับได้จะเป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นอะไรหรอเจ้าโนบิตะ โนบิตะคุง ฉันจะต้องไปขอโทษให้ได้ แม่ แม่ครับพี่ชายแปลกๆเข้ามาอีกแล้ว แม่ครับ แม่ครับ เขาเข้ามาจริงๆนะ
またあの子が。
เด็กผู้ชายคนนั้นอีกแล้วเหรอ
何あれ
น่ากลัวจริงๆเลย
お母さん、
คุณแม่คะ คุณแม่
はい。
จ๊ะ
ここに
เห็นเด็กผู้ชายแปลกๆเข้ามาหรือเปล่าครับ
いませんでしたいいえ、
ไม่หรอกจ้ะ
誰も来ませんよ。
ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
そうですか。
งั้นหรอคะ
どっかへ隠れ
จะต้องไปซ่อนที่ไหนแน่เลย
交番へ届けた方がいいかしら。
จะเรียกตำรวจดีไหมนะ ให้คุณตำรวจมาหาดูดีกว่านะครับ
もういいよ。
ปลอดภัยแล้วจ้า
ありがとう。
ขอบคุณมากครับ
いいんだよ。
ทำตัวตามสบายนะ
おばあちゃんは僕のこと怪しまないの？
คุณย่าไม่สงสัยผมหรอกครับ
いいえ。
ไม่หรอกจ้า
あのさ、おばあちゃん。
คือว่า คุณย่าครับ
おばあちゃん、
โนบิตะคุง
のび太くんが可愛い？
น่ารักไหมครับ
ええ、
ใช่แล้วจ้า น่ารักมากเลย
そりゃあもう。
เขาน่ารักมากเลยนะ
それこそ目に入れても痛くないくらい可愛いわよ。いつまでもいつまでもあんたのそばにいて
บางครั้งก็ร้องไห้กลับมา ฉันนะ อยากจะอยู่ดูแลเด็กคนนั้นตลอดไป
世話をしてあげたいけど、もう年だから。
แต่ฉันก็แก่มากแล้ว
そんな
อย่าพูดอะไรที่ไม่เป็นมงคลแบบนั้นสิครับ
こと言わない。
มันทำให้โนบิตะคุงเศร้านะครับ
悲しむよ。そう。
จะว่าไปแล้ว
でもね、せめて
ฉันน่ะหวังมาตลอดว่าอยากจะมีชีวิตอยู่ถึงตอน
小学校へ行くところまで生きられればいい。
ที่เขาเข้าเรียนชั้นประถม
ランドセルを背負って学校へ行く。
เดินทางไปโรงเรียนแล้วก็สะพายกระเป๋าไปด้วย คุณย่าครับ นี่หัวสาว
一目
ถ้าได้เห็นจะเป็นบุญตามากเลยจ๊ะ
見たいね。おや、
จะไปแล้วเหรอจ๊ะ
帰るの？
ช่วยรอก่อนนะครับ อะไรนะ เอากระเป๋ามาหน่อยสิ เอานี่ ไปล่ะ เขาไปอีกแล้ว
おばあちゃん、いい？
คุณย่าครับ เข้าไปได้ไหม
いいよ。
เข้ามาได้จ้า
まあ。
ตายแล้ว
おばあちゃん、
คุณย่าครับ อาจจะไม่เชื่อนะครับ
信じられないかもしれないけど、僕、
แต่ผมคือ
のび太です。
โนบิตะครับ
会えて
ผมมีความสุขจริงๆที่ได้เห็นคุณย่าอีกครั้ง
本当に嬉しい。やっぱり。
ว่าแล้วเชียว เอ๊ะ ว่าแล้วเชียวถึงได้ไม่รู้สึกแปลกใจแล้วว่าเป็นคนแปลกหน้า
さっきからなんとなくそんな感じがしてましたよ。信じてくれるの？
คุณย่าเชื่อผมงั้นหรอครับ
疑ってないの？
ใครจะไปสงสัยคนอย่างโนบิจันได้ล่ะจ๊ะ
誰がのびちゃんの言うことを疑うものですか。
คุณย่าครับ คุณย่าครับ คุณย่าครับ
ほら
หยุดร้องได้แล้วนะจ๊ะ
涙を拭きましょうね。
ถ้าร้องมากไปจะไม่ดีต่อร่างกายนะ
せっかくの可愛いお顔が台無し。
รู้สึกดีจังเลยครับ
さあさあ、
ขอดูตอนสะพายกระเป๋าอีกครั้งสิจ๊ะ
もう一度ランドセル姿を見せておくれ。
ดูสิครับ
おばあちゃん。
คุณย่าครับ
いえね、
ไม่มีอะไรหรอกแค่มีความสุขที่ได้เห็นโนบิตะเข้าโรงเรียนประถมสักที
のびちゃんの小学生姿を見ることができたから嬉しくてつい。おばあちゃん。
คุณย่าครับผมขอโทษที่หัวเราะเห็นแก่ตัวแบบนั้น อุตส่าห์ไปทั่วเมืองเพื่อไปหาตาของตุ๊กตา
探してくれた。
แต่ผมกลับ
おばあちゃん。
ผมขอโทษครับที่ผมว่าเกลียดคุณย่า
ごめんなさい。
ผมนะอยากจะขอโทษมาตลอดเลย
ずっと謝りたかったんだ。
ไม่เห็นจะต้องพยายามขนาดนั้นเลยนี่จ้า
いいのよ、そんなことは。
คุณย่าครับ ขอบคุณมากนะครับ
ところで、
แต่ก็นะ อะไรหรอครับ อยากจะให้ทำอะไรหรอครับ
のびちゃんの小学生
ได้เห็นโนบิจังเข้าโรงเรียนประถมแล้วหลังจากนี้ก็
姿を見たらおばあちゃん、欲が出てきちゃった。
เธอจะต้องเป็นคนที่สวยแน่เลย ย่าอยากจะเห็นเจ้าสาวของโนบิตะหน่อยนะจ๊ะ
あんたのお嫁さんを一目見たいね。
โนบิตะคุงชอบโกหกจริงๆ โนบิตะคุง ค่ะ ชิซุกะจัง ช่วยแต่งงานกับฉันหน่อยเถอะนะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยเจ็บจัง